โจะจ๊ะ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  สวัสดีครับกลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาครับวันนี้จะพามากิน ฟังเสียง เห็นแต่เขาเห็ด เสียงหมูกรอบ กรอบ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 อืม อืม ขาหมูกรอบ พ่อใหญ่ตั้มทอดเองแต่เขาเกือบถึกตาไหม <laughs> มาพี่น้องไหม กินกับอัน ส้มตำนี่มีน้ำจิ้มมันนำหรอว่าแต่ว่าเทส้มตำวันนี้มื้อนี้บ่มีขนมจีน บ่มีข้าวปุ้น สิกินเพื่ออยากเผ็ดๆนะก็เลยตำส้มตำมา ใส่น้ำจักหน่อยเอ้าบัดนี้ <laughs> มาครับบัดนี้มีส้มตำเผ็ดๆมีน้ำจิ้มมานำ มีผัก สลัดมา เขาว่ามันกรอบๆกรอบๆจังไดเนาะฟังเสียงมันก่อน นี่ มันสิกรอบส่ำใด อืม อืม กรอบ อืม ทอดใหม่ๆร้อนๆเลย โอ้ ลองน้ำจิ้มมันก่อนครับมันสิเป็นจังได น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองนี่แหละ อืม อืม บางเนื้อมันติล่ะ อืม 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 ใส่ส้มตำเผ็ดๆเบิ่ง อืม กรอบสนั่นนี่ กระเทียม อืม อืม อันนี้เป็นเนื้อมัน เนื้อหมู บ่แม่นเนื้อมัน <laughs> กรอบนอกนุ่มใน ใส่เผ็ดคือเก่า ขาหมูกรอบ กินกับส้มตำ จิ้มกับน้ำจิ้มมันก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง นุ่ม กรอบนอกนุ่มใน เฮ็ดเทื่อแรกพี่น้อง ผมจะจำเฮ็ดเทื่อแรกลองเฮ็ดเบิ่ง กว่าสิได้ ใส่ส้มตำเผ็ดๆ อืม โอ้แมงวันหลาย ฝูงบินต่ำเขาว่า <laughs> เอาคำนี้ หอนๆด้วย ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคนครับคำนี้ ขาหมูกรอบพ่อใหญ่ตั้ม <laughs> กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในกับส้มตำมาฝากพี่ตอนน้องทุกคนทุกคนเอาซัดครับพี่น้อง อือหือ อือหือ อืมคำเลย อืม ไปแล้วครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม